บอิน ใจฉันยังหวังเธออยู่ประโยคสุดท้ายที่พี่ร้อง ขอรักจริง
ไอ้อายแก่อยู่คนเดียวอะนะ
ปรบมือกับตัวเองได้ไหมครับ
ศิ
โอเค
ลปินผ่านไปสี่
ไม่กลับไปร้องเพลงตัวเองละ เล่นเพลงนี้ดีกว่าเล่นเพลงนี้เราขยับไปเรื่อยๆนะครับในเมื่อเพลงนี้เราในเมื่อเพลงรักซิงเกิลร้องได้แล้วเพลงต่อไปน่าจะเป็นเพลงนี้ ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงครู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมานะเออมันอยากรู้นะ เปลี่ยนฉันไปจากเดิมมา เจ็บปวดจริงโอ้ยอาจเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้ ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสน โอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืมไหม โอ้ยโอ้ย ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ ดูมือเลยครับทุกคนดังๆด้วยกันมาเธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจยังคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลง ใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไหร่หากคิดถึงว่าไง โอ้ยโอ้ย อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเพื่อความรักเธอถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววา ไม่เจอคงขาดใจ โอ้ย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 คิดถึงจังเธอ จะทนได้นานสักเท่าไหร่หากคิดถึงโอ้ยโอ้ยอยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้ยิน อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววา ไม่เจอคนขาดใจสุดท้าย โอ้ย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 คิดถึงจังเธอ โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ ขอบคุณครับ รู้ละว่าเราควรเล่นแต่เพลงอย่างนี้ ถูกไหมครับควรเล่นแต่เพลงปีหนึ่งพันเก้าสิบ ถ้าเล่นปีเก้าสิบแสดงว่าอายุเฉลี่ยของทุกท่านก็น่าจะเลขสามขึ้นหมดเลย เอางี้ ขอเสียงคนอายุต่ำกว่ายี่สิบปีได้ไหมครับ ซื่อสัตย์นะครับซื่อสัตย์นะซื่อสัตย์นะขอขอขอเสียงคนอายุเกินสามสิบได้ไหมครับไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง เสียงปรบมือกับเธอหน่อยครับ แหม เล่นพอเล่นเพลงเก้าสิบนี้ร้องกันดังมากเลยนะ ดีใจมาก คือ ปีที่ผ่านมาครับปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เริ่มทำรายการของผมเองทาง YouTube นะครับเป็นรายการที่เชิญเชิญศิลปินเชิญนักร้องมาร้องกับเปียโนตัวเดียวนะครับไม่ทราบว่าทุกคนเคยได้ดูขอดูมือคนที่ได้ติดตามเปียโนไอขอดูมือนะครับว้าวขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงมือกับตัวเองขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ ได้ดูชอบตอนของใครกันบ้างครับ ชอบ ชอบ อี พี ของใครครับ โอ้ ขอบคุณมากมันเป็นเป็นรายการที่ได้เล่นดนตรีแล้วผมก็มีความสุขมากกับกับรายการนี้นะครับแล้วก็ผมก็ ผมก็เลยคิดอยู่ว่าเนี่ยวันนี้ไหนๆมาเล่นที่นี่ เลยอยากจะเล่น เล่นเพลงแบบ ผมก็ฝึกร้องมาบ้างนะแต่ผมก็แบบร้องนิดหน่อยแบบสั่งได้สั่งแล้วแต่ ผมร้องได้แค่นี้ครับ คือผมพยายามแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราทำเป็นบรรยากาศเป็นโนนไอได้ถ้าเกิดคุณร้องได้ผมเล่นให้โอเคไหม เพลงนี้ร้องได้ไหมครับ เพลงนี้ก่อนคุณร้องได้ สั่งได้สั่งแล้ว มาโดน สั่งได้สั่งแล้ว ลี เยี่ยมมาก จึงสั่งว่าได้ โอเคโอเค โอ้ ดีมากเลยว่ะ เราข้ามไปเพลงวัยรุ่นมาครับใน อี พี ใน Piano and I เนี่ยมีวัยรุ่นมาด้วยนะครับก็มีเพลงแบบเธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ โอ้วัยรุ่นเยอะเหมือนกันอย่าได้คิดที่จะหลีก ยังคงมองภาพที่เธอ เธอเชื่อฉันได้เนียนๆด้วยรอยยิ้มเธอว้าว โอ้ร้องได้หมดทุกเพลงเลย มาถึงเพลงที่ผมตั้งใจ ฝึกมาเพื่อจะร้องที่ขอนแก่นในวันนี้นะครับผมบึ้งกับเพลงนี้มากเลย ปกติผมเชิญเข้ามาเนี่ยวันนี้เป็นคนที่นักร้องร้องได้แบบร้องได้สุดยอดมากผมได้เชิญเขาขึ้นคอนเสิร์ตด้วย มีความสุขกับการเล่นของเขามากแต่เพลงของเขานี่ร้องยากยากทุกเพลงนะครับวันนี้เลยตั้งใจฝึกมาให้กับทุกคนเลย ร้องได้ร้องด้วยกันนะครับ ช่วยผมร้องด้วยนะครับ ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นคนเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว ร้องด้วยกันไหม เตรียมตัว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้พรที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งทุกคนจะขอ โอเค ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายทุกคนเอา ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร วันนี้ไม่มีโจอี้มาครับไม่มีพินมาพอมีคีย์บอร์ดเล่นแทนพินได้ แต่ทุกท่านช่วยกันร้องได้ร้องกันดังๆได้ไหมครับ วัยรุ่นพร้อมไหมครับ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แตะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉันทุกคนดังๆมาฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักแต่ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายทุกคนลงดังๆยาวๆสามสี่ โอ้ มา ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบนสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากขอให้รักฉันบนสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน